คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้ขอนำคุณผ่านประตูเวลามาค้นหาความรักด้วยกันในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ
สวัสดีค่ะผู้ฟังรายการด้วยรักทุกๆท่านนะคะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงเวลาเดียวกันนี้ผ่านทางสถานีวิทยุแห่งนี้ความรักความห่วงใยเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของชีวิตนะคะวันนี้ขอมอบความรู้สึกดีๆมามอบให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะพร้อมกับบทเพลงเพราะๆมาฝากกันด้วยเช่นเคยค่ะรายการของเรามาพร้อมๆกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ผู้จัดเสนอรายการแล้วก็ดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการนะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกับคุณผู้ฟังเช่นเคยนะคะเรื่องราวที่มีชื่อว่าหลงทางไปแต่พระเจ้าตามหานะคะเอาละค่ะก่อนที่เราจะมาฟังเรื่องราววันนี้เรามาฟังเพลงนี้ที่บอกว่านักไต่ฝันค่ะ
เมื่อวันนี้ต้องเดินไปข้างหน้า ตื่นขึ้นมาเจอปัญหาใดๆคงต้องยิ้มสู้กันต่อไป ตราบที่ลมหายใจยังมีอยู่ ถ้าล้มก็ลุกเท่านั้นเอง ไม่เคยอายใครๆเขาจะว่า ตราบใดที่ใจยังมีศรัทธา อันแรงกล้า ของนักไต่ฝัน จะเหนื่อยจะท้อเพียงใด กำลังใจก็ยังอยู่กับฉัน ก็รู้ ต้องมีสักวันที่ความฝันจะถึงเส้นชัย บอกตัวเองทุกครั้งร่ำไป อีกไม่ไกลที่ใจจะได้เจอ สิ่งที่หวังยังมีหวังเสมอ สู้ด้วยใจ ของนักไต่ฝัน จะเหนื่อยจะท้อเพียงใด กำลังใจก็ยังอยู่กับฉัน ก็รู้ ต้องมีสักวันที่ความฝันจะถึงเส้นชัย บอกตัวเองทุกครั้งร่ำไป อีกไม่ไกลที่ใจจะได้เจอ สิ่งที่หวังยังมีหวังเสมอ สู้ด้วยใจ ของนักไต่ฝัน คงจะสมใจ นักไต่ฝัน
คุณผู้ฟังคะบางครั้งหากเราเดินทางไปไหนมาไหนนะคะต้องสำรวจเส้นทางให้ดีๆด้วยนะคะยิ่งเป็นเส้นทางที่เราไม่คุ้นเคยหรือว่าไม่เคยไปเนี่ยต้องสำรวจให้รอบคอบนะคะทางที่ดีที่สุดต้องมีแผนที่ค่ะให้เราดูนะคะก็จะเป็นการดีแต่หากมีใครสักคนหนึ่งที่รู้จักเส้นทางที่เราจะไปนั้นเป็นเพื่อนร่วมทางกับเราก็จะเป็นการเดินทางที่ไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างมั่นใจเลยทีเดียวและที่สำคัญนะคะไม่เสียเวลาด้วยนะคะแต่หากว่าทางที่เราไปนั้นเราไม่มีเพื่อนร่วมทางไม่มีแผนที่ก็อาจจะทำให้เรานั้นหลงทางได้ง่ายนะคะหากเราหลงทางแล้ว ทำให้เราเสียเวลาเสียงานและบางคนก็อารมณ์เสียด้วยนะคะเนาะ <laughs> นะคะในการดำเนินชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันค่ะหากเราเดินหลงทางแต่ว่ามีผู้หนึ่งที่คอยตามหาเรารอคอยเราอยู่นั่นก็คือพระเจ้านั่นเองเหมือนกับชีวิตของชายผู้นี้นะคะหลงทางไป แต่พระเจ้าก็ออกตามหาเขาจนเจอ คือคุณพิชัยเจนอำนวยพรนะคะ ก็เป็นเรื่องราวชีวิตในอดีต ท่านนี้เกิดในครอบครัวของคริสเตียน เมื่อตอนที่เขายังเด็กนะคะ คุณพ่อก็ไปเข้าโบสถ์นะคะ พาเขาเข้าโบสถ์ทุกเช้าวันอาทิตย์ เมื่อเขาเข้าสู่ในช่วงของวัยรุ่น คุณพ่อก็ป่วยหนักค่ะ แล้วก็เป็นโรคอัมพาตทางเส้นสมอง ทนทุกข์ทรมาน ไม่สามารถพูดได้ แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอาการก็ไม่ดีขึ้นนะคะ เงินทองที่เก็บมาก็ใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ไม่มีเงินเพียงพอที่จะเยียวยารักษาต่อ ก็ได้พาคุณพ่อนะคะ ออกจากโรงพยาบาล แล้วก็คุณแม่ก็มาดูแล แล้วก็พยาบาลคุณพ่ออยู่ที่บ้าน เพราะว่าครอบครัวต้องเจอกับปัญหามากมาย โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปเจ็ดปี คุณพ่อก็เสียชีวิตลง ก็ทำให้พี่น้องรวมไปถึงคุณแม่ด้วยนะคะ รวมถึงตัวของเขาด้วยก็ละทิ้งพระเจ้า หลายปีเลยทีเดียวนะคะ และช่วงที่ละทิ้งพระเจ้านั้น เขารู้สึกว่าชีวิตของเขายิ่งแย่ลง แย่กว่าเดิม เหมือนกับว่าชีวิตนี้มีแต่ความเศร้า มีแต่ความน่ากลัว มีแต่ความหดหู่ มีแต่ความหวาดระแวง ในการดำเนินชีวิตแต่ละวัน หลังจากนั้นประมาณสิบปีเลยทีเดียวนะคะ นานมากเลยทีเดียว แต่พระเจ้าก็ยังทรงรักและก็เป็นห่วงในครอบครัวของเขา จนได้นำน้องสาวแล้วก็ พี่สาวของเขานะคะ กลับมาหาพระองค์อีกครั้งหนึ่ง อีกไม่นาน นะคะ น้องสาวของเขาก็นำเขาเข้ามาช่วยงานออกแบบแล้วก็ควบคุมงานด้านวิศวกรรม ในการก่อสร้างของคริสตจักรอันติโอเกียนะคะ ลาดพร้าวแบปติสต์นะคะ จนเสร็จสิ้น และหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้ามาฟังคำเทศนาที่โบสถ์ ประจำทุกวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ได้รับความรักจากพระเจ้า โดยทางพระเยซูคริสต์รับเชื่อและได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในใจของเขาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็มีสันติสุขขึ้น มีความสุขที่ได้ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าในแต่ละวัน จนกระทั่งก็ได้พบรักกับภรรยาที่ทำงานที่เดียวกันนะคะ พระเจ้าก็ทรงโปรดให้เขาก็ทำการสมรสในคริสตจักรท่ามกลางเพื่อนสนิทที่เป็นคริสเตียนแล้วก็ไม่เป็นคริสเตียน หลังจากแต่งงานเขาแล้วก็ภรรยาก็ได้ซื้อบ้านที่นนทบุรีนะคะ ก็ได้เข้าไปเป็นสมาชิกของคริสตจักรแบปติสต์ของนนทบุรี ทุกวันนี้นะคะ เขาขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสได้กลับเข้ามาสู่ครอบครัวของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าเขาจะหลงทางทอดทิ้งพระเจ้านานหลายปีนะคะ การดำเนินชีวิตตามอำเภอใจของเขา แต่ตลอดชีวิตของเขาที่ผ่านมาไม่มีความสุขที่แท้จริง เมื่อได้กลับมาบ้านของพระเจ้า เขามีสันติสุขอย่างบอกไม่ถูกค่ะ เขาขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าตามหาเขาจนเจอนะคะ ช่วงนี้เรามาฟังเพลงนี้ที่บอกว่ามีความสุขหรือเปล่าค่ะ
หากวันหนึ่ง ที่ตัวเธอต้องเหนื่อยล้า หากวันหนึ่ง ที่ตัวเธอนั้นท้อใจ อาจมีคน ที่มาทำให้เธอต้องหวั่นไหว ไม่มั่นใจ ว่าอะไรที่เธอต้องการ ฉันแค่อยากให้เธอลองฟังฉันสักหน่อย แล้วค่อยๆตรึกตรองมองดู เธอนั้นอาจจะมองไม่เห็น ที่เธอเป็นอยู่ ลองถามใจเธอดูว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหนื่อยกาย ไม่ได้แปลว่าทุกข์ สบาย ไม่ได้แปลว่ามีความสุข อะไร ที่มันทำให้เธอนั้นทุกข์ ก็ลอง ถามตัวเองก่อนตอนนี้ พลาดพลั้งไป ใช่ว่าเธอนั้นพ่ายแพ้ แค่เสียใจ ใช่ว่าเธอนั้นอ่อนแอ อยากถามว่าเธอยังจะสู้หรือยอมแพ้ ไม่ต้องแค่ ว่ามีใครเข้าใจหรือเปล่า ฉันแค่อยากให้เธอลองฟังฉันสักหน่อย แล้วค่อยๆตรึกตรองมองดู เธอนั้นอาจจะมองไม่เห็น ที่เธอเป็นอยู่ ลองถามใจเธอดูว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหนื่อยกาย ไม่ได้แปลว่าทุกข์ สบาย ไม่ได้แปลว่ามีความสุข อะไร ที่มันทำให้เธอนั้นทุกข์ ก็ลอง ถามตัวเองก่อนตอนนี้ มีความสุขหรือเปล่า ฉันแค่อยากให้เธอลองฟังฉันสักหน่อย แล้วค่อยๆตรึกตรองมองดู เธอนั้นอาจจะมองไม่เห็น ที่เธอเป็นอยู่ ลองถามใจเธอดูว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหนื่อยกาย ไม่ได้แปลว่าทุกข์ สบาย ไม่ได้แปลว่ามีความสุข อะไร ที่มันทำให้เธอนั้นทุกข์ ก็ลอง ถามตัวเองก่อนตอนนี้ มีความสุขหรือเปล่า
เพลงนี้ได้บอกกับเรานะคะบอกว่า สุขกายแล้วก็สุขใจนั้นไม่เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะทุกข์กายนะคะแต่ว่าสุขใจค่ะแต่บางคนอาจจะสุขใจแต่ว่าทุกข์กายนะคะฉะนั้นในชีวิตประจำวันของเราเราลองสำรวจดูว่าในชีวิตของเราได้มีความสุขที่แท้จริงหรือเปล่านะคะ คุณผู้ฟังคะอยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังว่าบางคนที่มีปัญหาชีวิตมีความทุกข์รวมไปถึงชีวิตที่มีแต่ความหวาดกลัว เมื่อเราต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์แล้วคุณก็จะรู้ว่าแล้วก็เข้าใจถึงการแก้ไขปัญหาชีวิตนะคะคุณจะพบสันติสุขในชีวิตที่แท้จริงแล้วก็การหลุดจากบ่วงกรรมแห่งความบาปโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์แม้ว่าคุณอาจจะหลงทางไปจากทางของพระเจ้าดูเหมือนว่ากำลังเดินออกห่างไปแสนไกลหรือ หรือไม่ก็คุณอาจจะมีใครในชีวิตของคุณกำลังเดินออกจากทางของพระเจ้าคุณอย่าเพิ่งท้อใจนะคะ อย่าเพิ่งท้อใจในชีวิตของเขา เราต้องเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องกลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งเพราะพระเจ้าไม่ปล่อยให้เขาหลงทางอยู่นานแน่นอนค่ะและอย่าลืมที่จะอธิษฐานนะคะส่งคำอธิษฐานเพื่อคนที่เขากำลังหลงทางนะคะให้อยู่ในคำอธิษฐานของคุณด้วย ชีวิตของคุณพิชัยเจนอำนวยพรชีวิตของเขาก็เหมือนกับการหลงทางไปแต่พระเจ้าก็ทรงเรียกเขากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นการทรงเรียกกลับมาพร้อมกับนะคะ ชีวิตอีกชีวิตหนึ่งที่เพิ่มขึ้นนั่นก็คือภรรยาของเขานั่นเองทุกวันนี้ครอบครัวของเขานะคะทุกคนนั้นได้กลับใจมาหาพระเจ้าหมดแล้วขอบคุณพระเจ้านะคะเราได้เห็นถึงการช่วยเหลือของพระเจ้าในแต่ละวันในชีวิตของเขาเพราะเนื่องจากงานที่เขาทำนั้นเกี่ยวข้องกับการออกแบบโครงสร้างเหล็กไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าตาม สายถนนสำคัญต่างๆนะคะแล้วก็โครงสร้างอาคารใหญ่ๆทั่วประเทศล้วนต้องมีความละเอียดอ่อนหลายครั้งนะคะที่เขาไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรแต่เมื่อเขาอธิษฐานต่อพระเจ้าพระเจ้าทรงเปิดความคิดและให้สติปัญญาทุกครั้งทำให้เขารู้ว่าหากปราศจากพระเจ้าแล้วเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยค่ะช่วงนี้เรามาฟังเพลงที่บอกว่าตามหาหัวใจค่ะ
หลับตาลงครั้งใด เห็นว่ามีแต่ภาพใครบางคน ที่กี่ครั้งก็ยังวกวน ดูไม่ชัดเจน ได้ยินแต่เสียงเรียกของเธอ ที่ฟังแล้วอบอุ่นและคุ้นในใจ ยิ่งห้ามไม่ให้คิดยิ่งติดอยู่ข้างใน ยิ่งห้ามใจเท่าไร ยิ่งใกล้เธอเข้าไปทุกทีตามหาหัวใจ ที่ลืมไว้กับใครสักคน จะตามค้นจนเจอเธอคนนั้นในความทรงจำของฉัน สักครั้งให้หัวใจ ได้ตื่นขึ้นใช้ลมหายใจพร้อมเธอ ไม่อยากสัมผัสรักจากเธอ อย่างไม่มีตัวตน รูปที่ถ่ายจากหัวใจรูปที่ใช้ทั้งความรู้สึก สุดท้ายก็ต้องเลือนลางตามกาลเวลา คลายภาพความทรงจำ แต่แปลกคือเธอ เท่านั้นที่ไม่เคยลบไม่เคยเลือนจากใจฉัน ไม่อาจจะล้างรักนี้ที่โอบกอดฉันไว้ ความรักเป็นยังไง รับรู้ได้ทั้งหมดจากเธอตามหาหัวใจ ที่ลืมไว้กับใครสักคน จะตามค้นจนเจอเธอคนนั้นในความทรงจำของฉัน สักครั้ง ให้หัวใจ ได้ตื่นขึ้นใช้ลมหายใจพร้อมเธอ ไม่อยากสัมผัสรักจากเธอ อย่างไม่มีตัวตน ตามหาหัวใจ ที่ลืมไว้กับใครสักคน จะตามค้นจนเจอเธอคนนั้นในความทรงจำของฉัน สักครั้ง ให้หัวใจ ได้ตื่นขึ้นใช้ลมหายใจพร้อมเธอ ไม่อยากสัมผัสรักจากเธอ อย่างไม่มีตัวตน ความทรงจำและความรักของเธอ ที่อยู่ในตัวของฉัน ตลอดไป
ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณตามหาหัวใจของคุณเจอหรือยังนะคะ หัวใจที่แท้จริง หัวใจที่มีแต่ความสุข หัวใจที่มีแต่สันติสุขนะคะ คุณผู้ฟังคะเมื่อเราเห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่ผ่านทางชีวิตของคุณพิชัยแล้ว ก็อยากจะบอกกับคุณผู้ฟังว่า หากคุณผู้ฟังท่านใดยังไม่รู้จักพระเจ้า ไม่รู้ว่าพระเจ้าคือใคร ก็อยากจะท้าทายให้คุณลองเปิดใจของคุณดูนะคะ ศึกษาเรื่องราวของพระเจ้า นะคะ อย่างเปิดใจกว้างแล้วคุณจะรู้สึกและก็สัมผัสได้ว่าพระเจ้าประเสริฐและก็แสนดีที่สุด พระเจ้าก็จะทรงอวยพระพรนะคะ เติมเต็มในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน อย่าลืมนะคะ หากคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าก็สามารถที่จะโทรศัพท์คุยกับเราได้ กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ส ม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด นะคะ หรือว่าเขียนชื่อที่อยู่ของคุณส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจ เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  นะคะ ทางทีมงานก็จะจัดส่งบทเรียนทางไปรษณีย์ส่งให้คุณถึงบ้านนะคะ ฟรีนะคะ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็คุณผู้ฟังที่ชอบฟังวิทยุออนไลน์ก็เข้าไปได้ค่ะของอ่ากับเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันตินะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี นะคะ หรือว่าจะส่งอีเมลติดต่อมายังรายการทีมงานด้วยรักของเราได้เช่นเดียวกันที่ วี โอ พี โปรแกรม แอท จีเมล ดอท คอม นะคะ คุณผู้ฟังคะในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบแปดกล่าวไว้ว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยแล้วก็แบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านหายเหนื่อยและเป็นสุขตอนนี้หากคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำด้วยกำลังของคุณคุณเหนื่อยนะคะไม่ไหวแล้วก็ลองอธิษฐานเปิดใจให้พระเจ้าเป็นผู้ช่วยในชีวิตของคุณแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณแบกอยู่นั้นไม่หนักเหมือนเมื่อก่อนนะคะลองเปิดใจของคุณดูนะคะน่าเสียดายค่ะเวลาสำหรับรายการด้วยรักของเราหมดลงแล้วนะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่คราวหน้าเวลาเดียวกันนี้กับสถานีวิทยุแห่งนี้นะคะกับรายการด้วยรักดิฉันอัมพพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการพร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีค่ะ
ล้มได้ แต่อย่าท้อแท้ อาจจะแพ้ แต่อย่าท้อใจ วันนี้ที่มันมืดมน สับสนไร้หนทางไป อยากให้เธอ คิดถึงคำคำนี้ ฝนไม่ได้ตกทุกวัน ต้องมีวันที่ฟ้านั้นสดใสและทุกอย่างกลับมาเป็นใจ ให้เธอ ฝนไม่ได้ตกทุกวัน โลกเรามีสองด้านเสมอ วันนี้อาจไม่ใช่วันของเธอ พรุ่งนี้ก็ยังมี ในวัน ที่มองไม่เห็นดวงจันทร์ ก็ไม่ได้แปล ว่ามันไม่มีอยู่ ในวัน ที่เธอว่าไม่เหลือใคร ก็ยังมีคนที่รักเธออยากให้รู้ ฝนไม่ได้ตกทุกวัน ต้องมีวันที่ฟ้านั้นสดใสและทุกอย่างกลับมาเป็นใจให้เธอ ฝนไม่ได้ตกทุกวัน โลกเรามีสองด้านเสมอ วันนี้อาจไม่ใช่วันของเธอ พรุ่งนี้ก็ยังมี วันนี้ที่มันมืดมน สับสนไร้หนทางไป อยากให้เธอ คิดถึงคำคำนี้ ฝนไม่ได้ตกทุกวัน ต้องมีวันที่ฟ้านั้นสดใสและทุกอย่างกลับมาเป็นใจ ให้เธอ ฝนไม่ได้ตกทุกวัน โลกเรามีสองด้านเสมอ วันนี้อาจไม่ใช่วันของเธอ พรุ่งนี้ก็ยังมี
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 โทรศัพท์สองหกศูนย์หกสองเจ็ด สองหกศูนย์หกสองเจ็ดยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืม จ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย